อย่าพากันเกียจคร้าน ก็เพราะความเกียจคร้านนี่แหละ เป็นเหตุให้คนเราตกทุกข์ได้ยากลำบากอยู่ในโลกนี้นะ มันไม่หมั่นขยันทำความดี ก็เชื่อกันอยู่แล้วไม่ใช่หรือว่ากรรมดีกรรมชั่วมีจริง คนเราเกิดมาในโลกนี้นะ ให้เข้าใจ มันมีกรรมอยู่สองอย่าง ติดตามชีวิตอยู่เนี่ย ถ้าหากว่าจิต ไม่ไม่คิดไปในทางดี ไอ้ความชั่วมันก็มาชวนคิดไปในทางชั่ว มันเป็นอย่างนั้น มันอยู่เฉยๆไม่ได้นะ ต้องให้เข้าใจ ถ้าจิตมันคิดไปในทางดี พอใจในความดี แล้วอย่างนี้ความชั่วมันก็เกิดไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น ความชั่วมันจะเกิดได้ก็เพราะบุคคลนั้นทิ้งความดี ไม่ยึดเอาความดีเป็นอารมณ์ในใจ อันนี้แหละการ ปฏิบัติในพุทธศาสนานี่ พระพุทธเจ้าจึงได้ ทรงแสดง อารมณ์ที่ ควรคิด อารมณ์เป็นเครื่องผูกจิต ไว้ในทางที่ดี แต่ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายไม่ค่อยทำตาม เป็นอย่างนั้น อย่างเช่นว่า ถ้าใครเป็นคนชอบกระด้างกระเดือง มีใจกระด้างกระเดือง ไม่กลัวบาป ไม่กลัวทุกข์ อย่างนี้นะ พระองค์เจ้าก็ทรงสอนให้นึกถึงความตายบ่อยๆ นี่ นั่นแหละ เมื่อผู้ใดมองเห็นว่า ชีวิตนี่มันมีความตายเป็นที่สุด อยู่ฉะนั้นแล้ว อันความที่เคยแข็งกระด้างกระเดื่องมาแต่ก่อนมันก็อ่อนโยนลง เพราะว่า เมื่อตายแล้วไม่ได้เอาอะไรติดตัวไปสักอย่าง มีแต่กรรมดีกรรมชั่วที่ตัวทำเท่านี้ ติดตามไป เมื่อผู้ใดรู้ได้อย่างนี้แล้ว อ้าวสิ่งใดเป็นกรรมชั่ว ก็ไม่ยึดถือเอาเลย เพราะว่ากรรมชั่วมันอำนวยผลให้เป็นทุกข์ อย่างนี้ อ้าวกรรมดีอำนวยผลให้เป็นสุข ทุกคนต้องการความสุข เมื่อรู้ว่ากรรมดีอำนวยผลให้เป็นสุข อย่างนี้แล้วมันก็ยึดเอากรรมดีนั่นเป็นอารมณ์แบบนี้ เช่นยึดเอาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นอารมณ์ แต่ที่ท่าน สอนให้นึกถึงคุณพระรัตนตรัยโดยย่อๆเพื่อให้ใจมันแน่วแน่ลงเป็นหนึ่ง นั่นก็ได้แก่พุทโธ หรือว่าผู้ที่ นึกธัมโม มันใจมันสบายมันเยือกเย็นอย่างนี้ก็นึกธัมโมเป็นอารมณ์ ผู้ที่นึกสังโฆ ไปบ่อยๆใจมัน สงบใจมันตั้งมั่นลงได้ ก็นึกสังโฆเป็นอารมณ์ไป ไม่เลือกเวลาอันนี้นะ เมื่อเรานึก พระคุณทั้งสามนี่อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วที่อย่างสองอย่างนั้นมันก็รวมอยู่ด้วยกันนั่นแหละ อยู่ด้วยกัน ให้เข้าใจอย่างนั้น นี่เรา เอาพุทธคุณหรือธรรมคุณสังฆคุณเนี่ย เป็นเครื่องอยู่ของจิตแต่ละวันแต่ละคืน นี่ จิตมันก็ไม่ได้โน้มไปในทางชั่ววันนี้นะ จิตมันก็ไม่ได้น้อมไปทางโลภทางโกรธทางหลง จิตมันก็ไม่ได้แข็งกระด้างกระเดือง เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้นพระองค์ไม่ได้แข็งกระด้างกระเดืองกับใครเลย พระองค์วางพระองค์เสมออยู่อย่างนั้น เป็นตัวอย่างของชาวโลกตลอดถึงมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย แม้พระสาวกที่ปฏิบัติตามร่องรอยของพระศาสดา ท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็วางตนตามพระองค์นั่นแหละ แม้ว่าท่านจะมี คุณวุฒิอันสูงอย่างไร เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาของพระพุทธเจ้าก็ดี หรือเป็นสาวกผู้มีฤทธิ์มีเดชมากได้รับความยกย่อง จากคนทั้งหลาย อย่างไรท่านก็ไม่ได้แข็งกระด้างกระเดื่องเลย ท่านก็วางตนเสมอในบุคคลทั่วๆไป อันนี้เรียกว่าคุณธรรมอัน บริสุทธิ์คุณธรรมอันดีเลิศ เมื่อมีเกิดขึ้นในจิตใจของผู้ใดแล้ว ทำให้ผู้นั้นเป็นผู้มีปกติกายวาจาใจ สม่ำเสมอไม่ถือตัวไม่แข็งกระด้าง ต่อใครต่อใครเลย อย่างนั้นนะ อันนี้แหละปฏิปทา ของพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายนะ เราต้องนึกถึงพระคุณของท่าน มาเป็นอารมณ์อย่างนี้ ไม่ใช่ว่าจะบริกรรมแต่คาถาหรือว่าแต่ พระคุณ เท่านั้นอย่างเดียว เรายังพิจารณาเห็น พระคุณธรรมที่ มีอยู่ในใจของท่านน่ะ ทำให้ท่านเป็นอย่างไรอย่างไรเราพิจารณาให้เห็น เมื่อพิจารณาเห็นอย่างนั้นแล้ว เราจะมา นึก ว่าอืมอันนั้นท่านอันนี้เรา เราไปทำได้ยังไงเราไม่ใช่ท่านเราไม่ใช่พระพุทธเจ้า เราไม่ใช่พระอรหันต์ เราจะไปปฏิบัติอย่างท่านนั้นได้อย่างไร ถ้าไปคัดค้านอยู่อย่างนั้นแล้ว ผู้นั้นน่ะจะไม่เข้าถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเป็นที่พึ่งเลย นี่ต้องให้เข้าใจ เราปฏิเสธนี่ ถ้าคนมีปัญญานะเขาจะไม่คิดอย่างนั้นเลย เมื่อเรานึกถึงพระคุณทั้งสามนั่นมาแล้วเห็นว่าเป็นของประเสริฐจริง อย่างนี้แล้วนะ เออทำอย่างไรหนอเราจึงจะถึงพระคุณทั้งสามนี้เป็นที่พึ่งได้ มันก็ต้องดำริอย่างนี้แหละเพราะเราเลื่อมใสนี่ เห็นว่าพระคุณเหล่านี้นะเป็นของสงบระงับ เยือกเย็นไม่มีเวรไม่มีภัยกับสิ่งใดทั้งหมด พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ไม่มีเวรกับใครเลยไม่ได้ทำใครเป็นทุกข์เดือดร้อนนะ แต่มีแต่ผู้อื่นนั่นแหละประมาทพระองค์ เบียดเบียนอิจฉาพระองค์แล้วก็ กรรมของตัวเองอะทำลายตัวเองให้เป็นทุกข์เดือดร้อน เหมือนอย่างเช่นพระเทวทัตอย่างนี้แหละ พระเทวทัตจะเบียดเบียนพระองค์อย่างไรอย่างไรพระองค์ก็ไม่ตอบโต้ เอาไปเอามาพระเทวทัตก็แพ้ภัยตัวเองไป เป็นอย่างนั้น นี่แหละเราผู้เป็นพุทธศาสนิกชนน่ะ ก็ต้องฝึกตนตาม ร่องรอยของพระศาสดาหรือของพระสาวก พระอริยบุคคลทั้งหลายเหล่านั้น จึงจะสมกับว่าเราเลื่อมใสนี่ต้องคิดให้ดี คำว่าเลื่อมใสนี่ก็อยากจะเดินเดินเดินตามหลังท่านนั่นแหละ เหมือนอย่างในโลกนี้แหละ เอาเรานับถือผู้ใด ว่าท่านผู้นั้นทรงคุณวุฒิ อันดีงามอย่างนี้นะ เราก็อยากเข้าใกล้นี่ อยากเดินตาม สนใจอยากศึกษา ความเป็นไปของท่านผู้นั้น สำหรับคนผู้หวังดีนะ นั่นแหละ เรายังเรายังสนใจนี่ แม้คนในปัจจุบันนี้นะ แล้วท่าไหนล่ะอันพระพุทธเจ้านั้นเป็นศาสดาเอกในโลกแท้ๆเราถึงจะปฏิเสธว่าอืออันนั้นพระพุทธเจ้าอันนี้เรา เราจะไปตามหลังพระองค์ได้ยังไง อันนั้นเรียกว่า เรียกว่าลดตัวเองลงต่ำที่สุดเลย ไม่ไม่คิดพยายามยกใจของตนให้สูงขึ้นตามพระพุทธเจ้าไป พระประสงค์ของพระพุทธเจ้านะ พระองค์มีพระประสงค์อยากให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะ เดินตามหลังพระองค์ไป แม้พระสาวกสงฆ์ ท่านผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งหลายก็เหมือนกันนะ ก็ต้องการให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เดินตามหลังท่าน คือหมายความว่าเมื่อท่านนำเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าไปแสดงแนะนำสั่งสอนแล้ว อย่างนี้เราก็พยายามปฏิบัติตามนะอืม ก็นั่นแหละได้ชื่อว่าเดินตามหลังพระอริยเจ้าไป เพราะว่าท่านก็ปฏิบัติมาอย่างนี้ แต่คล้ายกับว่าท่านพูดอย่างนั้นแหละ ข้อปฏิบัติเหล่านี้ท่านดำเนินมาแล้ว เออ ทำให้กิเลสตัณหามันเหือดแห้งไปจริง ทำให้ความทุกข์ทางใจนะมันเบาบางไปจริง ดังนั้นท่านจึงได้แนะนำสั่งสอนพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้ที่ยังมีกิเลสตัณหายังพ้นทุกข์พ้นภัยยังไม่ได้ ให้พยายามประพฤติปฏิบัติตาม <coughs> ก็ให้พากันพิจารณาอย่างนี้ อย่าละเลยข้อปฏิบัติเหล่านี้นะ ถ้าไปละเลยไม่นึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้ามาเป็นอารมณ์แล้ว มันยิ่งไปไกลแหละความประพฤตินะ หาความสงบระงับไม่ได้เลย มันเป็นอย่างนั้น อย่าไปคิดอย่างที่ว่ามาแล้วนั้น มันไม่ถูกทางอันนั้นนะ ก็พระองค์สร้างบารมีมาตั้งสี่อสงไขยปลายแสนมหากัปนะ มาตรัสรู้เป็นพระเจ้าแล้วก็ มีพระประสงค์อยากจะจูงคนให้เดินตามหลังพระองค์นั่นแหละ พระองค์ไม่ประสงค์อย่างอื่นนะ ต้องให้เข้าใจ ถ้าว่าพระองค์ไม่มีพระประสงค์อย่างนั้นแล้ว พระองค์ก็สร้างบารมีเป็นสาวกธรรมดาเนี่ย สร้างมาอย่างนานก็แสนกัปแล้วก็ เต็มบริบูรณ์แล้วบารมีนั้นก็ ออกบวชตรัสรู้สำเร็จอรหัตผลแล้วก็เข้าสู่พระนิพพานไป ท่านพระสาวกสงฆ์นี่ ไม่ได้สงเคราะห์ สัตว์โลกให้ได้มากมายเหมือนอย่างพระพุทธเจ้า เป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้านี่พระองค์ไม่ไม่เฉพาะแต่สงเคราะห์หมู่มนุษย์เท่านั้น สงเคราะห์ตลอดถึงสัตว์สิ่งเดรัจฉาน สงเคราะห์ตลอดถึงเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ต่างๆสัตว์เดรัจฉานผู้มีบุญวาสนา พระองค์ก็สงเคราะห์เพราะว่าพระองค์รู้ด้วยพระญาณ อันประเสริฐ เช่นอย่าง ช้างปาเลไล ลิงอยู่ในป่าหิมพานต์นั่นนะ ทรงพิจารณาเห็นว่า ทั้งสองท่านนี้เป็นพระโพธิสัตว์ สร้างบารมีปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า พระองค์จึงได้เสด็จไปจำพรรษาอยู่ในป่าหิมพานต์นั้น ช้างเห็นพระองค์เข้าก็มีศรัทธาเลื่อมใส ลิงเห็นเข้าก็มีศรัทธาเลื่อมใส ได้ปฏิบัติอุปถากพระองค์ นำผลไม้มาถวาย นำผึ้งรวงมาถวาย อันช้างนั้นนำเอาหัวบัว มาถวายพระองค์ให้ฉัน เออ นั่นแหละช้างก็ดีลิงก็ดีก็ได้สร้างบารมี ได้ถวายทานแด่พระพุทธเจ้าก็มีผลอันเลิศ เช่นนั้นแหละอันธรรมดาพระพุทธเจ้าเนี่ย อันสาวกธรรมดานี่ไม่สามารถที่จะรู้ นิสัยวาสนาบารมีของคน ได้ว่าใครเป็นอย่างไรใครอยู่อย่างไรควรจะสงเคราะห์อย่างไร อย่างนี้นะพระสาวกไม่สามารถจะรู้ได้เหมือนอย่างพระพุทธเจ้า นี่เราต้องนึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าอย่างนี้ เสมอเสมอแล้วเราจะได้ มีจิตใจเลื่อมใสเชื่อมั่นในพระคุณของพระพุทธเจ้านี่ เป็นอย่างยิ่ง แล้วจะเป็นเหตุให้เราได้ลงมือปฏิบัติตาม คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นโดยความไม่ประมาท พระองค์สอนให้ละความโลภ เราก็ละตามพระองค์แหละเราเชื่อนี้นั่นเอง เราไม่โลภ เราถือสันตุถีตามมีตามได้ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ถือสันตุถีตามมีตามได้ อย่างนั้นแหละพระองค์จึงได้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงสอนไม่ให้โกรธ เราก็พยายามไม่โกรธ มีสติสัมปชัญญะ สำรวมระวังจิตใจอยู่ตลอดเวลา เมื่อมีเรื่องไม่ดีอะไรต่ออะไรกระทบกระทั่งมาแล้วก็ สำรวมจิตไว้ข่มจิตไว้ อย่าให้มันฟูไปรับอารมณ์เหล่านั้น อย่าให้มันหวั่นไหวไปตามอารมณ์ไม่ดีต่างๆเหล่านั้น นี่ก็จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้เลื่อมใสพระองค์โดยแท้ พระองค์ทรงสอนให้พยายามละความหลง ด้วยการภาวนา ด้วยการฝึกสติสัมปชัญญะ สำรวมจิตใจนี่ โดยเฉพาะเลยทีเดียววันนี้นะ ขั้นภาวนานี่เป็นขั้นสำรวมจิตโดยตรง ขั้นศีลนั้น สำรวมทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจด้วย เป็นอย่างนั้น ขั้นภาวนานี่สำรวมจิตโดยตรง จะต้องให้เข้าใจ พยายามฝึกสติระลึกเข้ามาหากายหาใจนี่ บ่อยๆมากรวดดูจิตตัวเอง ว่ามันเป็นยังไง มันหวั่นไหวอยู่ด้วยเรื่องอะไร นี่ หรือว่าตนเป็นโรคภัยอะไรอยู่ในกายนี้ อย่างนี้นะเป็นโรคหัวใจอ่อน ก็ให้รู้ตามเป็นจริง ว่าตนนั้นเป็นโรคหัวใจ อย่างนี้ อันโรคหัวใจนี่มันชอบหงุดหงิดง่าย ผู้พูดอยู่นี่ก็เป็นมาเหมือนกันเลยแต่ก่อน ใครพูดอะไรมาไม่สบอารมณ์หน่อยหนึ่งมันก็หงุดหงิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็พูด คำไม่ดีต่างๆออกไปโดยไม่รู้ตัว พูดออกไปแล้วจึงรู้ตัวก็มี เมื่อรู้ตัวแล้ว หากไม่ ถือมั่นไว้รู้ตัวแล้วว่าตนพูดผิดพูดพลาด กับท่านผู้นั้นแล้วก็ขอโทษท่าน เออ ผมขอโทษไม่ได้แก่ไม่ได้เจตนาเลย แต่ถ้า มันเผลอสติไปยังไงก็ไม่รู้ พูดออกไปแล้วจึงระลึกได้ ขออโหสิกรรมให้ด้วย อย่างนี้แล้วก็ไม่มีใครรังเกียจเลยท่านก็อโหสิกรรมให้ เพราะเราลดละทิฏฐิมานะลงเลยเราไม่ได้สำคัญว่าเราดี โดยส่วนเดียว ไอ้ส่วนดีมันก็มีส่วนเสียมันก็มี ในตัวของคนเราผู้หนึ่งหนึ่งนี่เนี่ย เมื่อเวลายังไม่ถึงที่สุดแห่งทุกข์ พูดง่ายๆว่ายังไม่ได้บรรลุอรหัตผลแล้วนั่นน่ะ มันก็มีดีมีเสียอยู่ เอออย่างนั้นแหละ คนเราผู้หนึ่งหนึ่งนี่นะต้องให้เข้าใจ ต่างแต่ว่า บางคนก็มีดีมากกว่ามีเสีย บางคนก็มีดีกับเสียพอๆกันอย่างนี้ก็มี อย่างนี้นะแต่อย่างนี้นะมัน เรื่องนี้มันต้องเป็นหน้าที่ของใครของเราอะ จะพึ่งพิจารณาให้เห็นด้วยตนเอง จะให้ผู้อื่นนั่น พยากรณ์ให้ตัดสินให้อย่างนี้ ไม่ได้หรอก ถึงพระพุทธเจ้าพระองค์ก็จะไม่ไป พยากรณ์คนทั่วๆไปอยู่อย่างนั้นนะไม่มีถึงพระองค์รู้ได้ก็ แล้วพระองค์จะไปทักคนโน้นคนนี้ตลอดได้ยังไงล่ะลองคิดดูอ่ะ พระองค์ก็เลือกทรมานแต่บุคคลที่มีอุปนิสัยแก่กล้าแล้วเท่านั้นแหละ คนใดที่อุปนิสัยยังไม่แก่กล้าอย่างนี้ พระองค์ก็พยายามพร่ำสอนไปเรื่อยๆไปอย่างนั้นแหละ แต่อย่างนี้เพราะฉะนั้นทุกคนน่ะ มันต้องรู้ตัวเองนะ การพิจารณารู้ตัวเองเนี่ยสำคัญมาก เราจะไปให้ใครรู้ให้ไม่ได้เลย ดังนั้นการภาวนาจึงชื่อว่าเป็นการสำรวจ ดูจิตใจตัวเองนี่นะไม่ใช่อย่างอื่นใด พยายามเพ่งดูความรู้สึกนึกคิดภายในนี่ เสมอเสมอไป หายใจเข้าก็กำหนดรู้ หายใจออกก็กำหนดรู้ อยู่อย่างนี้ เมื่อเมื่อหายใจเข้าหายใจออกกำหนดรู้ จิตตัวเองอยู่อย่างนี้นี่มันก็ไม่ไม่ได้ หลงไหลไปทางไหนแล้วแบบนี้นะ หรือว่าหายใจเข้าก็นึกพุทหายใจออกก็นึกโธ อยู่อย่างนี้ เอาคุณพระพุทธเจ้านี่ผูกจิตไว้แบบนี้นะ อย่างที่พูดมาแต่เบื้องต้นนั่นแหละ เมื่อเมื่อเรามั่นอยู่ในพุทโธคุณนี้แล้ว จิตจะไม่ตกต่ำเลยนั่นเนี่ย มันจะสูงขึ้น ถ้าผู้เป็นโรคเป็นภัย เออโรคตับโรคปอดโรคหัวใจ ไว้อะไรต่ออะไรอยู่เนี่ย ถ้าเรานึกพุทหายใจเข้าโธหายใจออกอยู่เนี่ย มันจะบรรเทา เออ ความว่าวุ่นต่างๆไอ้ธาตุขันธ์ร่างกายอวัยวะร่างกายที่มันวิบัติพวกนั้น มันก็บรรเทามันก็ไม่กำเริบรุนแรง ถ้าใจเราตั้งมั่นอยู่ในพุทธคุณนี้แล้วนะ เราลองนะลองปฏิบัติตามที่แนะนำสั่งสอนนี้ไป อย่าประมาท อย่าปล่อยใจให้คิดซ่านไปทั่ว ท่านอย่างนั้นแล้วผู้มีโรค อวัยวะที่คนที่การอยู่ภายในนี่โรคอวัยวะอันสำคัญสำคัญนี่นะ พอปล่อยใจให้พุ่งไปเท่าไรโรคนี้ยิ่งกำเริบมากขึ้นเท่านั้นนี่เป็นความจริงนะอันนี้นะก็เคยปรากฏมาแล้ว ถ้าเมื่อใด ควบคุมจิตนี้ได้ จิตสงบจิตตั้งมั่นอยู่ได้ดีอย่างนี้นะ โรคอันนั้นก็รู้สึกว่าเบาไป เออไม่กำเริบรุนแรง นี่เป็นอย่างนั้น ไอ้โรคอวัยวะส่วนสำคัญต่างๆนี่ ยากที่จะใช้ยาภายนอกนั้นบรรเทาให้หายขาดไปได้ ไม่ได้หรอก เช่นหัวใจอย่างนี้นะเมื่อมันได้พิการลงไปแล้วมันยาก ที่มันจะดีปกติคืนได้ฮะ ตับปอดพวกนี้เหมือนกันนะ ถ้ามันลงได้วิบัติลงไปแล้วนั่น ว่าอย่างมันถูกยายาระงับได้ก็เพียงแต่บรรเทาไปเท่านั้นเนี่ย จะให้มันดีเป็นปกติคืนนี้ไม่ได้หรอก แต่อย่างนั้นเราต้องภาวนาดูให้รู้ อ่านดูอวัยวะน้อยใหญ่ในร่างกายนี่ให้มันเห็นนี่มันรู้ ว่ามันวิบัติส่วนไหนมันไม่ดี มันเป็นอย่างไร เราต้องทำความรู้เท่ามันไป เอาลมมันกำเริบ เออลมมันหวั่นไหวลมมันแปรปรวนเราก็รู้เท่ามันไป อันนั้นก็ธาตุลมมันไม่เที่ยง